CM Punk แซะคืน Drew Dragunov ขึ้นค่ายหลัก ผล draft ศึก Raw แม่งโคตรเดือด สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของศึก Raw ครับในตอนพิเศษที่มีการ draft นะครับ ต่อเนื่องจากศึก smackdown ตอนที่ผ่านมาบอกเลยครับว่าแม่งโคตรเดือดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเนื้อเรื่อง หรือการย้ายตัวครับที่เกิดขึ้นมากมายนะครับในสัปดาห์นี้ แต่ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถที่จะสนับสนุนครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง หรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเฟซ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ได้เลยนะครับเราเริ่มครับจากเนื้อเรื่องของฝั่งหญิงครับที่ก็เปิดรายการด้วยแชมป์โลกหญิงคนใหม่อย่าง Becky Lynch ครับต่อเนื่องจากตอนจบของศึก Raw สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ Becky Lynch สามารถที่จะเอาชนะในแมตช์ Battle Royale แล้วก็คว้าแชมป์โลกหญิงมาครองได้สำเร็จนะครับ Becky เนี่ยบอกว่าเนี่ยโอ้โหเขาพูดไปนะว่าเออแคนซัสเนี่ยเป็นเหมือนกับบ้านเกิดของ The Man เลยด้วยซ้ำเพราะมันเป็นอ่าที่เดียวกันกับเหตุการณ์ที่ Becky Lynch เนี่ยโดนไนอาแจ็คต่อยหน้าจนจมูกแตกแล้วเป็นภาพที่คนจำว่าเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเท่นะเป็น The Man แบบเต็มตัวเออถ้าจำกันได้เมื่อในช่วงที่ smackdown ตีกับศึก Raw นะตอนต่อบทไป Survivor Series นะเมื่อหลายปีก่อน แล้วเธอก็พูดถึงเรื่องราวที่ว่าอ่าตอนเนี้ยอ่ามันก็ยังเป็นโชว์ของ The Man อยู่เหมือนเดิมเออนะคือแน่นอนแหละในลีกหญิงมีนักมวยปล้ำหญิงผ่านไปผ่านมาเรามีลีกหญิงที่กำลังเปลี่ยนไปอยู่แทบจะตลอดและฉันเองเนี่ยหมายถึงเบกกี้นะใช้เวลากว่าสองปีกว่าจะกลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งและถึงตอนนี้อยากจะถือแชมป์โลกนี้เอาไว้นะให้ได้นานที่สุดและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งว่าจะเป็นใครเพราะว่าฉันเองก็ต้องการเจอกับ The Best เหมือนกันคือ reaction เนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับว่าไม่ได้เหมือนกับในโลกโซเชียลมีเดียที่โอเคแหละมีจำนวนหนึ่งมากเยอะๆเลยแหละที่ anti Becky Lynch นะในสนามก็ตะโกน you deserve it เนาะก็คือแบบเบกกี้คู่ควรกับแชมป์โลกเส้นนี้แล้วอะไรแบบนี้นะครับซึ่งโอเคกับการพูดถึงผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเนี่ยคนที่ออกมาคือลิฟมอร์แกนนะครับลิฟมอร์แกนบอกว่าฉันไงผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งตอนนี้ถ้าเธอกำลังมองหาอยู่แต่ว่าสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกจะขอจากเบกกี้ก็คือว่าไม่ต้องให้สิทธิ์ฉันฟรีๆเออเพราะว่าโอเคแหละเรามีการติดค้างกันอยู่เพราะว่าความจริงก็คือว่าเบกกี้ก็คงจะไม่ได้อ่าเรียกว่าเบกกี้ทำสิ่งนี้ไม่ได้ใน WrestleMania แต่ลิฟมอร์แกนทำได้ก็คือการจัดการเรียริปลีย์และนี่คือลิฟมอร์แกน Revenge Tour และเราต่างรู้ดีว่าตอนจบเป็นอย่างไรและลิฟมอร์แกนจะไม่หยุดจนกว่าเธอจะได้สิ่งที่เธอต้องการ นะเบกกี้ก็บอกก็แซวคืนล่ะก็เธอก็พูดถูกนะ เออนะ คือฉันเองก็คงไม่ได้แชมป์หรอกถ้าเธอไม่ได้ทำอย่างนั้น แต่ที่น่าสนใจก็คืออะไร ที่น่าสนใจก็คือว่า เธอก็อาจจะเป็นแชมป์ไปแล้วถ้า ไม่มีฉันมาขวางทางเออก็ตลกดีใช่ไหมล่ะ ก็แซวไปแซวมาเพราะว่าสัปดาห์ก่อนสองคนสุดท้ายเนาะในการชิงแชมป์โลกหญิงเนี่ยที่ขึ้นปล้ำใน Battle Royale เป็น Becky Lynch จัดการ Liv Morgan ตกเวทีไป ก่อนที่จะมี Nia Jax ออกมานะครับ Nia Jax จริงๆแล้วก็เป็นนักมวยปล้ำฝั่ง smackdown ไปแล้วนะครับก็โผล่มานะพูดประมาณว่าเออขอโทษทีนะคะอ่ะเออคือจริงๆแล้วเนี่ยฉันเนี่ยต้องเป็นแชมป์ในความเป็นจริงอ่ะเมื่ออาทิตย์ก่อนนะถ้าหากว่า Liv Morgan แล้วก็ Becky Lynch เนี่ยไม่มารุมอ่ะเพราะว่าถ้านับย้อนกลับมาสองคนสุดท้ายคือคือเบกกี้กับลิฟถูกไหมฮะแต่สามคนก็คือมีนายแจ็คด้วยแต่นายแจ็คเนี่ยโดนสองคนนี้รุมตกเวทีไปก็ก็พูดตามนั้นนะฮะ นายแจ็คบอกว่าโชคดีนะที่ฉันไป smackdown แล้ว แต่คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของฉันในศึก Raw ฉันกำลังจะไปแต่ฉันก็จะเอาพวกเธอไปด้วยเออหมายถึงจะจัดการพวกเธออะไรแบบเนี้ย นะครับดังนั้นซึ่งกำลังจะพูดนะแล้วก็เป็นลิฟมอร์แกนทีบแล้วก็บอกว่าคือถ้าเธอจะมาท้าสู้เนี่ยมาฉันรับคำท้าอ่ะสรุปก็เป็นแมตช์ที่เตรียมเจอกันในค่ำคืนนี้ ทีนี้ตัดเข้ามาสู่การ draft นั้นเนี่ยรอบแรก draft รอบแรกประกาศโดยสเตฟานีแม็กแมนนะครับในการเปิดรายการโดยฝั่งของอ่าการ draft เนี่ยนะก็เริ่มขึ้นเนาะใน week นี้ก็จะก็มีอ่า list และของนักมวยปล้ำที่จะถูก draft ในวันนี้เนาะฮะ ซึ่งโอเค draft ฝั่ง Raw ก็จะมี Imperium นะครับก็คือกุนเตอร์แล้วก็ลุดวิกไกเซอร์นะที่จะอยู่คู่กันส่วนเจียวนี่ลินอ่าเจียวนี่วินชี่เนี่ยนะถูกแยกไปเพราะว่าโดนเตะออกจากกลุ่มเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหมือนที่เราได้รู้กันเป็นฝั่ง Raw เลือกก่อนเพราะว่านี่คือศึก Raw ถูกไหมฮะ แล้วก็ smackdown เลือกเจดคากิลนะฮะเลือกอย่างไวตั้งแต่รอบแรก นะครับขณะที่สลับมาตัดกลับมาฝั่ง Raw เป็น Damage Control นะก็จะมีอ่ะสี่คนถูกไหมอ่ามีอิโอสกายอ่าไคลิเซนอาซึกะแล้วก็ดาโกต้าไค ขณะที่ฝั่ง smackdown ก็เป็นเควินโอเว่นซึ่งโอเว่นเองก็ยังคงมีเนื้อเรื่องอยู่นะครับกับในฝั่ง smackdown นะเหมือนที่เรารู้กันว่าเควินโอเว่นกับอ่า tag team กับอ่าแรนดี้ออร์ตันเจอกับบัตไลน์ก็คือโซโลเซโคอาแล้วก็ทามาทองกาในศึก Backlash ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ นะครับทีนี้ตัดกลับมาในเรื่องฝั่งหญิงกันต่อ นะเหมือนที่บอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าลิฟมอร์แกนก็จะมีเนื้อเรื่องมีแมตช์กับทางด้านของไนอาแจ็กซ์นะสู้กันสู้กันเออนะครับซึ่งก็พยายามทำเต็มที่แหละก็จะเห็นว่าพยายามใส่นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมเป็น Underdog อ่าลิฟมอร์แกนเจอกับทางด้านของไนอาแจ็กมี power bomb ด้วยอ่ะจับ power bomb เนาะ power bomb ใส่ไนอาแจ็กอะไรอย่างงี้ก็เกือบจะชนะแล้ว นะยังไม่ยังก็เริ่มเริ่มสู้ไปเรื่อยๆแต่ว่าข้างเวทีมีเรื่องฝั่ง smackdown มาต่อเพราะเหมือนที่บอกว่า ไนแจ็คตอนนี้เป็นนักมวยปล้ำฝั่ง smackdown ถูกไหมครับ ข้างเวทีเนี่ยมีทิฟฟานี่สตราตันคนสวยของเราเนี่ยมานั่งดูข้างเวทีด้วย แล้วก็มีนะอ่ามีนาโอมิมาเล่นงานข้างล่างก็เลยวุ่นวาย เออกลายเป็นว่าไอ้ฝั่งไนแจ็คใช่ไหมก็ไปอัดนาโอมิร่วงเวที นะอัดนาโอมิร่วงปั๊บแล้วไนแจ็คก็โดนอ่าลิฟมอร์แกนชิงจังหวะใส่ Oblivion กดนับสามเป็นลิฟมอร์แกนสามารถจับกดแล้วก็เอาชนะไนแจ็คไปได้ ทีนี้กลับมาหลังเวทีเนี่ยนะครับทางด้านของอ่า Becky Lynch ก็เดินมารอลิฟมอร์แกนอยู่แล้วนะในการที่จะพูดคุยกันฝั่งของลิฟเนี่ย นะครับก็คุยกับเบกกี้ซึ่งเบกกี้เนี่ยบอกว่า เธอยอมรับในตัวของลิฟอ่าชนะไนแจ็คมาได้โอเคเธอพิสูจน์ตัวเองแล้วเธอได้สิทธิ์ผู้ท้าชิงไปเลยอ่าประมาณนี้ซึ่งเอาจริงว่าง่ายมันก็คือ แมตช์ลิฟกับไนแจ็คมันเหมือนกับแมตช์หาผู้ท้าชิงแหละแต่ว่าพูดว่าหาผู้ท้าชิงไม่ได้เพราะมันก็ไม่ make sense เพราะว่าไนแจ็คมันอยู่ smackdown ไปแล้วนึกนึกออกไหมเออมันเรียกอย่างนั้นไม่ได้นะแต่เป็นว่าเป็นอ่าเป็นมุมว่าลิฟ prove ตัวเองแล้วกันในการชนะไนแจ็คก็เลยได้สิทธิ์ไปนะเบกกี้เป็นคนให้โดยตรง แต่หลังจากลิฟมอร์แกนเดินไปปั๊บนะฮะแม่ เหมือนกับว่าเจอกับศัตรูเก่าที่ มีพวกเยอะกว่าเดิมเพราะถ้าหากจำมาได้ มันก็วนกลับมาที่เรื่องราวของ Damage Control กลับมาเจอกับ Becky Lynch อีกครั้งหนึ่งแต่ในคราวนี้เป็นใน Main Event Scene เนาะใน ในระดับคู่ชิงแชมป์โลก ก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจากนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าหลังจากที่คุยเสร็จปั๊บนะพวก Damage Control เนี่ยมาล้อมเลยเออมาล้อมแล้วก็แบบมาทักทายนิดหน่อยในการมาเจอกันใน Raw คืนแรกเออประมาณนั้น นะจริงก็น่าสนใจอยู่ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรแน่นอนผมก็คงอยากดู Becky Lynch เจอกับ Iyo Sky แบบเรียกว่าแบบที่โชว์ฟอร์มแบบระดับเทพนะเอออยากเห็นทั้งคู่โชว์ฟอร์มในแมตช์ระดับชิงแชมป์โลกเช่นกันอันนี้ก็รอติดตามกันได้นะครับ นะต่อมาในรอบที่สองนะรอบที่สองเนี่ยมีการประกาศโดยโลแกนพอลแล้วก็ IShowSpeed นะก็คือยูทูบเบอร์นะถ้าจำกันได้เนาะก็ตามนั้นก็จะมีฝั่ง Raw เลือกก่อนเป็น CM Punk นะครับพี่พังพี่พังได้รับการเลือกนะมาอยู่ฝั่ง Raw ขณะที่ฝั่ง SmackDown เลือก The Pride นะเป็นกลุ่มของ Bobby Lashley Street Profit แล้วก็ B-Fab ฝั่ง Raw อ่ะตัดสลับกลับมาเลือกเป็น Braun Strowman ขณะที่ SmackDown เป็น Tiffany Stratton ที่ก็เหมือนที่เรารู้กันว่า Tiffany ก็อยู่ฝั่ง ฝั่ง SmackDown เนาะเพราะเดี๋ยวจะชิงแชมป์โลกหญิงใน Backlash ที่จะถึงนี้นะครับตามนี้ ซึ่ง ตัดกลับมาหลังจากที่ประกาศเสร็จเรียบร้อยในรอบที่สองทางด้านของโลแกนพอลเนี่ยก็เดินเข้าเวทีนะแล้วก็ประกาศว่ามีปัญหากับเจอูโซก็พยายามย้ำว่าเจอูโซเนี่ยคิดผิดแล้วที่เลือกที่จะออกจาก Bloodline เพราะว่ายังไงอ่ะเจอูโซก็คงไม่มีปัญญาที่จะเป็นแชมป์หรอก หัวเดียวกระเทียมลีบอ่ะอย่างนั้นอย่างนี้ว่ากันไป นะครับตามนั้น นะซึ่งอ่าสุดท้ายเนี่ยก็จะมีไอ้ เจ ดี แล้วก็ฟินออกมา ก็เหมือนว่าจะมาแบบมาร่วมรุมกระทืบเพราะจริงๆช่วงต้นรายการเนี่ย ฝั่ง Judgment Day กับฝั่งโลแกนพอลมันเป็นพวกเดียวกันเอออันนี้เขาเล่าตั้งแต่ช่วงเปิดรายการเลยนะเออนะครับตามนั้นซึ่งโลแกนพอลเนี่ยก็ลงไปล่างเวทีไปขอแหวน Super Bowl นะฮะจากแพทริกมาโฮมส์นะครับเอามาเลยสามเม็ดเออแม่งกลายแม่งกลายเป็นสนับมือโดย auto เลยเพราะมันมันมีเยอะใช่ไหม เออนะฮะใส่ปั๊บเตรียมแล้วเตรียมรุมกระทืบจะเล่นงานจะต่อยใส่อ่าเจอูโซ สรุปเกิดอะไรขึ้นโลแกนพอลแม่งต่อยผิดต่อยเต็มหัวของ เจ ดี แมคโดนา เออต่อยผิดต่อยพลาดอ่าก็เกิดปัญหาอีกไอ้ฝั่ง Judgment Day นะตามนั้นแล้วแต่ว่าโอเคแหละมันก็ยังเป็น สองหนึ่ง อยู่นะไอ้ไอ้ เจ ดี มันมันมันล่วงไปแต่ว่าก็ยังเป็นฟินอ่าฟินกับทางด้านของโลแกนพอลเนี่ยรุมกระทืบใส่เจอูโซ นะครับก่อนที่สุดท้ายจะมีพระเอกมาช่วยก็คือบรอนสโตรแมนนั่นเองครับ comeback กลับมาจัดการกระทืบพี่ฟินนะฮะโหน่งแบลเลอร์ของเราเนี่ยยับยับเยินเลยดูเนี่ยเห็นไหม chokeslam เนี่ยคือโยกว่าสูงมากครับโอ้โหฟาดแบบไม่ยั้งอะนะเออเต็มเต็มนะครับเรียบร้อยน็อกไปนะก็เละเทะไป Judgment Day แล้วก็โลแกนพอลก็หนีไปโลแกนพอลไม่มีอะไรนะหนีเฉยๆเออไอพวก Judgment Day คือโดนกระทืบ นะครับตามนะอันนี้ก็จบช่วงนี้ไป ต่อมาคือเนื้อเรื่องของแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลนะวันนี้เป็น Sami Zayn ป้องกันแชมป์กับบรอนสันรีด นะครับ ซึ่งแมตช์นี้ก็แน่นอนว่าบรอนสันรีดแม่งแกร่งมากเช่นเคยถูกวางมาค่อนข้างแกร่ง แข็งแกร่งแข็งแรงนะเล่นงาน Sami Zayn จับทุ่มโยนไปโยนมาแม่งอย่างโหด Sami Zayn เนี่ยพยายามชิงจังหวะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยชิงจังหวะแบบเกือบชนะได้แล้วด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่บรอนสันรีดเนี่ยลากเซนไปอัดล่างเวทีแล้วเหวี่ยงขึ้นเวทีใช่ไหม แล้วบรอนสันรีดจะวิ่งตามขึ้นเวทีตามขึ้นเวทีปั๊บไอเซนวิ่งสวนมาเป็น Helluva Kick ใส่ท่าไม้ตายเรียบร้อยหลับไปแล้วนะนึกว่าจะชนะไม่ชนะครับกลายเป็นว่าแชดเกเบิลปรากฏตัวออกมานะซึ่งแชดเกเบิลก็มาลอบเล่นงานใส่ Sami Zayn นะก็ทำให้แมตช์นี้จบลงไปโดยที่เรียกว่าไม่ได้มีผลแพ้ชนะระหว่างเซนกับบรอนสันรีดแต่แน่นอนผลสุดท้ายก็ทำให้ Sami Zayn ยังคงสามารถรักษาแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลเอาไว้ได้ นะไอฝั่งเกเบิลก็แบบภาคภูมิใจอะไรงี้เออใช่ไหมได้มาลอบอัด Sami Zayn อีกรอบเว้ยอะไรงี้ประมาณนั้นแต่สุดท้ายไอคนที่ไม่พอใจก็มีบรอนสันรีดด้วยเพราะว่าเฮ้ยมึงมายุ่งกับแมตช์ชิงแชมป์ของกูได้ไงวะ เออก็เลยจับไอเกเบิลจับทุ่มใส่ Death Valley Driver นะล่วงไปนะครับตามนั้นก็ทำให้ ก็จะมีเนื้อเรื่องเนี่ยเรียกว่าอยู่รวมๆกันนี่แหละระหว่างสามคนเนาะในเนื้อเรื่องแมตช์ชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัล Sami Zayn อ่ะ Bronson Reed แล้วก็ Chad Gable นะครับ ขณะที่การ draft รอบถัดมาในรอบที่สามนะอันนี้ก็จะมีอ่า LWO นะมาเป็นก๊กเลยนะก็จะมีเรมิสเตริโอ ดากอนลี วาคินวาว ครูซเดลโตโร แล้วก็เซเลนาเวการวมหมดเลยอ่ะแล้วก็มีคาริโต้ด้วยถูกไหมฮะแต่คาริโต้เนี่ยเขาเขาพยายามเล่าว่าเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้เคลียร์กันอ่าก็เดี๋ยวรอเคลียร์รอคุยอ่ะก็ว่ากันไปซึ่งยังไงมันก็คงเหมือนกับว่ายกเนื้อเรื่องมาตีกันนั่นแหละเออแล้วก็เป็นการประกาศแยกทางการของเนื้อเรื่องของครอบครัวเม็กซิโกนะเพราะว่า Legado Del Fantasma จะอยู่ smackdown ต่อไปใน draft รอบที่สามขณะที่ Drew McIntyre ครับถูก draft มาฝั่ง Raw ยังคงอยู่ Raw ต่อไปและชินสึเกะนากามูระกลับไปที่ smackdown อีกครั้งหนึ่ง แต่ทีเนี้ยมันก็มีเนื้อเรื่องการเรียกว่าการด่ากันการด่าทอระหว่างสองฝั่งเพราะว่าไอ้ดรูเนี่ยมันหงุดหงิด เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า Drew McIntyre เนี่ยหงุดหงิดที่ว่าแม่งโดน draft รอบสาม CM Punk ทั้งที่บาดเจ็บอยู่แม่งโดน draft รอบสองเออมันหงุดหงิดตรงนี้นี่แหละดรูเนี่ยบอกว่าเฮ้ย แม่งแฟร์ตรงไหนวะไหนบอกหน่อยซิไหนคือ logic ว่าไอ้เหี้ยพังแม่งเจ็บอยู่เนี่ย เออนะทำไมแม่งโดน draft ก่อน เป็นไปได้ยังไง เออไอ้พังเนี่ยนะที่แม่งกลับมา wwe เนี่ย นะแม่งก็แม่งก็ นอนรับตังค์อยู่บ้านสภาพเออร่างกายก็ไม่ได้เรื่อง นะเออแล้วมากกว่านั้นคือมึงไอ้พังมึงทำกูบาดเจ็บ ตอนที่มึงลอบเล่นงานกูในศึกเลสโซเมเนีย เออนะ คือตอนเนี้ย บอกให้ชัดๆว่า กูก็บาดเจ็บเหมือนกันแต่มึงก็บาดเจ็บแต่มึงไปนอนรับตังค์อยู่บ้าน เออ เราเนี่ยมันต่างกันดรูแมคอินไทร์กับ CM Punk เนี่ยมันต่างกันเพราะว่าดรูแมคอินไทร์อ่ะลูกผู้ชายตัวจริงเว้ยเออนะก่อนที่ CM Punk เนี่ยจะมีเพลงขึ้นมาแต่พังเนี่ยอยู่ชั้นบน CM Punk นั่งดูอยู่ชั้นบน แล้วพังก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้อยู่ที่บ้านเว้ยกูอยู่นี่ไอ ไอ bitch เออก็เรียกท้าทายไอไอดรูขึ้นมา ตามนั้นไอดรูก็ขึ้นไปตาม แต่จริง segment มันแยกกันนะแต่ผมเอารวมกันเลย นะคือจริงๆคือช่วงหนึ่งคือไอดรูอยู่ข้างล่างพังอยู่ข้างบนอีกช่วงหนึ่งคือไอดรูอยู่ข้างบนพังอยู่ข้างล่างอ่าตามนั้นซึ่งเหมือนที่บอกว่าดรูมันก็ไปไล่ล่าไอพังข้างบนไปขึ้นไปชั้นบน นะครับแต่เกิดอะไรขึ้นไอพังแม่งโผล่มาชั้นล่าง แล้วก็มาด่าไอ้ดรูต่อ นะฮะสลับกันเออสลับกัน พังเนี่ยบอกว่าเอ้ยผมผมแม่งรักเมืองแคนซัสซิตี้มากเออผมจะไม่เสียเวลาเพราะผมขอเวลาแค่ห้านาทีสี่สิบหกวินาทีแม่งคือเวลาที่ไม่นานเท่ากับตอนที่ครั้งล่าสุดที่ดรูถือแชมป์โลก เออนะ ซึ่ง ถามว่าเป็นไง ฉันได้รับความสนใจจากแกหรือยังล่ะ เออ Do I have your attention now นะ เออ เป็นยังไงบ้าง คือเอาจริงนะไอ้ดรูนะ มึงเนี่ยแม่งเหมือนแฟนเก่าที่ชอบมาตามตื้อเลยว่ะ เออ แล้วมาบอกว่าเฮ้ย กูทำมึงเจ็บศอกเหรอวะ เฮ้ย คือมันก็ดีนะ เพราะว่าไง เพราะมึงเองก็ภาวนาให้กูเนี่ยบาดเจ็บถูกไหมไอ้ดรู กูก็ ก็แช่งมึงกลับเหมือนกัน เออ ว่างั้นแหละ นะ แต่เอาเป็นว่าจริงอ่ะที่ดูดูดูทรงแล้วนะ ไอ้ดรูมึงอ่ะน่าจะเจ็บเพราะว่ามึงมัวแต่อัพทวิตเตอร์มากกว่า เออ นะ คือ คือบอกให้ฟังนะว่าจากปาก CM Punk เนี่ย พี่พังเนี่ยไม่ได้โกรธนะ แต่ดรูเนี่ยทำให้ CM Punk เนี่ยมีเป้าหมายในการกลับมามากกว่า เออ มันง่ายมากว่าอ่าทำไมอ่ะ CM Punk ถูก draft มาก่อน Drew McIntyre logic ง่ายๆ เพราะว่า CM Punk คือ the best in the world เออ ไอ้พวกขี้แพ้อย่างมึงเนี่ยก็หวังให้บางอย่างมันเกิดขึ้นแบบฟลุกๆนะ แต่คนที่เป็นผู้ชนะที่แท้จริงเนี่ย ต้องสร้างต้องทำให้มันเกิดขึ้น แน่นอนเมื่อ CM Punk กลับมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า CM Punk จะทำให้ชีวิตของมึงเหมือนตกนรกอย่างแน่นอน โอ้โห ยังเดือดนะยังเดือด แต่ว่าเดือดกันไปก่อนในการพูด เพราะว่าตอนนี้ร่างกายพี่พังก็ยังไม่พร้อมนะ รอไปก่อน แต่ตอนนี้ก็เริ่มเอาอะไรล่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฟือกเหรอ เออ ที่แขนน่ะ เออ ที่ดามแขนน่ะออกแล้วของพัง เออ แต่ แต่น่า น่าจะต้องมีการฟิตร่างกายอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามกันก็แล้วกัน นะ นี่คือเนื้อเรื่อง ระหว่าง CM Punk แล้วก็ดรู แมคอินไทร์ที่ก็ โอ้โห ด่าเหน็บแนมแซะกันเป็นเรื่องปกติ เออ นะ ตามนั้น โอเค อ่ะ เราข้ามมาที่ draft รอบที่สี่เอาจริงหลังจากนี้นะ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องราวของฝั่ง nxt ซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่ง โอ้โห แน่นอนว่า draft รอบที่สี่ก็จะมีศึก Raw เลือก Judgment Day นะ ฟิน แบลเลอร์ โดมินิก มิสเตริโอ และ เจ ดี แมคโดนา นะครับ ขณะที่ เดเมียน พรีสต์ เนี่ย เป็นแชมป์โลกอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้ต้องมาอยู่ใน list แล้วก็ทางฝั่งของ เรีย ริปลีย์ ก็บาดเจ็บอยู่ก็ไม่ได้อยู่ใน list อยู่แล้วนะครับ ขณะที่ smackdown เลือก นาโอมิ นะ เลือก นาโอมิ มานะครับ ก็อยู่เหมือนเดิม เออ แล้วก็จะมี ilja dragunov The Mad Dragon นะมาอยู่ Raw แล้วก็จะมี smackdown เลือก เชลซี กรีน และ ไปเปอร์ นิเวน แน่นอนว่าความน่าสนใจของ draft รอบที่สี่คือการมาของ ilja dragunov นะครับ แน่นอนนะว่าดากูนอฟเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่โอเคละผมว่าเราเห็นข่าวแล้วว่าดากูนอฟเนี่ยน่าจะโดนเรียกขึ้นค่ายหลักอย่างแน่นอนนะครับ เออ แล้วก็จะเห็น reaction แบบโอ้โหแบบดุดัน เออ พร้อมมาก พร้อมมากนะ อยากจะขึ้นไป อยากจะไปสู้ อยากจะไปโชว์ของ เพราะพี่เนี่ยของจริง เออ นะ ซึ่งพอหลังจากโดน draft ปั๊บเนี่ย ดากูนอฟโดนสัมภาษณ์ อ่ะ เนี่ย ตอนเนี้ยจาก nxt ยู เค มาที่ nxt มาถึงศึก Raw แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง ดรากูนอฟบอกว่า nxt เป็นเหมือนบ้านของผม แต่มันถึงเวลาที่ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องไปต่อ นะ ผมสัญญาแบบเดียวกับทุกที่ที่ผมไป ผมอยากจะยกระดับทุกที่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ผมเคยทำได้กับ nxt และเมื่อไปที่ศึก Raw ผมไปพร้อมกับ passion และความดุดัน และไม่มีใครปลอดภัยจาก The Mad Dragon เมื่อผมไปถึงที่นั่น เออ นะประกาศกร้าวเลย แน่นอนว่าบรรยากาศตอนที่ประกาศว่าดรากูนอฟขึ้นไปอยู่กับฝั่ง Raw เนาะก็มี reaction ที่ดีก็โดนถามเหมือนกัน อ่าดรากูนอฟก็บอกว่ามันมหัศจรรย์มากที่ ที่รู้สึกแบบนี้นะสำหรับทุกคนที่รู้สึกแบบนี้ คือมันไกลมากจากบ้านผมหมายถึงว่าที่ nxt จากบ้านของเขาเนาะที่ประเทศเขาเลย นะแต่ที่เนี้ย nxt กลายเป็นบ้านผมไปแล้ว พวกเขาผลักดันผม ผมผลักดันพวกเขา และผมยินดีมากที่เรื่องราวตรงนี้นั้นเกิดขึ้น นะครับก่อนที่จะมีการยิงคำถามสุดท้าย วันไหนที่สุดดรากูนอฟก็ได้อยู่ค่ายเดียวกับกุนเตอร์อีกครั้งหนึ่งรู้สึกอย่างไรบ้าง สิ่งที่ดรากูนอฟพูดเนี่ยบอกว่าผมคิดว่ามันมีเพียงคำเดียวเท่านั้นที่จะอธิบายเรื่องราวนี้ได้ มันคือโชคชะตาของพวกเรา นะครับ นี่น่าจะเป็นการเรียกว่าการ draft ที่ผมเองรู้สึกตื่นเต้นที่สุด โอเคเราเราเรารู้ข่าวเราตามข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าก็อดตื่นเต้นไม่ได้กับการที่ในอนาคตในฝั่ง Raw เราเตรียมจะได้เห็นแมตช์ที่น่าจะใหญ่มากๆ ระหว่าง ilja dragunov กับกุนเตอร์ในอนาคตแม่งน่าจะตบกันเดือดมาก อัดกันหนักมาก แบบที่เราเคยเห็นมาใน nxt และก็ nxt ยู เค ก่อนหน้านี้เผื่อใครไม่เคยดูแมตช์ระหว่าง สอง คนนี้สามารถไป search ได้ใน WWE Network นะ สนุกมากๆเลยนะครับ ทุกภาคเลยเออผมผมยืนยัน แม่งโคตรมันโคตรเดือดนะ แล้วก็เตรียมพร้อมก่อนดูรอบถัดไปในในตอนที่ทั้งคู่อยู่ค่ายเดียวกันในฝั่ง Raw นะครับ ตามนี้ นะขณะที่รอบถัดมารอบที่ห้า นะศึก Raw ก็จะเลือก New Day นะครับอ่า smackdown เลือก Pretty Deadly นะศึก Raw ดึงไลล่า วาลคิเรียจาก nxt ขึ้นมาและ smackdown เลือก Candice LeRae แล้วก็ Indi Hartwell นะครับซึ่งแน่นอนว่าที่น่าสนใจสุดก็คงจะเป็นฝั่ง nxt เช่นกันครับไลล่าวาลคิเรียนั่นเองนะซึ่งก็ต้องบอกว่ายินดีกับเธอมากๆนะเพราะว่าโอ้โหคือผมว่าหลายๆคนน่าจะเห็น reaction ของเธอ นี่คืออีกหนึ่งนักมวยปล้ำมากฝีมือนะครับจาก nxt นะนี่คืออีกหนึ่งคนที่ผมบอกเลยว่า ไอการที่ wwe เนี่ยส่ง Becky Lynch เนี่ยลงไปช่วยปั้นช่วยดันเด็ก nxt ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยมันมีประโยชน์มาก เพราะสุดท้ายคุณได้ test แบบเห็นกับตาว่าเฮ้ยคนไหนแม่งพร้อม คนไหนแม่งของจริง คุณได้ไปแล้วทิฟฟานี่สตราตันล่าสุดคือไลล่าวาคิเรียซึ่งผมมาคิดว่าไลล่าคือไลล่ามีประสบการณ์เยอะกว่าทิฟฟานี่นะแล้วผมว่าก็เป็นนักมวยปล้ำที่ดีกว่าทิฟฟานี่เนาะอันนี้แบบพูดแบบจริงๆแบบไม่ไม่ได้ล้อเล่นนะนะเออ ฝีมือดีกว่าอะไรอย่างนี้ ก็เหมาะสมและก็คู่ควร จะเห็นว่าอ่า reaction ในสนามก็คือมีทั้งนักมวยปล้ำ nxt และก็แฟนๆอยู่รอบๆอะไรเงี้ย ก็ happy กับเธอมาก นะครับ ซึ่งตัวเธอเองก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่ได้ย้ายไปอยู่กับฝั่ง Raw นะครับ เออ ซึ่งระหว่างนั้นก็ในสนามก็บอกว่าเชียร์ไลล่าไลล่าแล้วก็มี you deserve it ถูกไหมฮะ บทสัมภาษณ์ของไลล่าเธอบอกว่า ทุกอย่างตรงนี้มันมีความหมายกับฉันมาก ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าช่วงเวลาของฉันกับ nxt นั้นจบลงแล้ว แต่ตอนนี้ใจฉันเนี่ยเต้นแรงมากๆ สำหรับสำหรับศึก Raw สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็คือว่า ฉันเคยเป็นแชมป์ nxt มาแล้ว ฉันเคยพิชิต nxt มาแล้ว โลกต่อไปที่ฉันจะไปก็คือฝั่งของ Raw แล้วเจอกัน นะครับ ตามนั้น แต่จะเห็นว่าโอ้เธอแบบแทบจะร้องไห้นะ เหมือนที่ผมเคยพูดเรื่องที่ว่าพวกตัวที่อาจจะแบบรองๆหน่อยไม่ใช่ตัวท็อปอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รู้ ไม่ได้รู้แบบว่า คือเขาจะไม่ได้บอก นะเขาจะไม่บอกว่าจะย้ายไปที่ไหนหรือจะถูกย้ายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาก็ตามนะครับ ตามนั้น เพราะไลล่าจริงก็ถือเป็น เป็นนักปล้ำที่ดีอ่ะเป็นตัวเลือกที่ดีของฝั่ง Raw นะครับ ตามนี้ ต่อมาครับรอบที่หกของของการ draft ผมตกใจเลยเพราะว่าเกิดอะไรขึ้น Final Testament ยังอยู่อีก <laughs> ยังไม่ไปนะยังอยู่นะ เออ ไปอยู่ฝั่ง Raw ซะอย่างนั้น ขณะที่ smackdown ก็เลือก ดี ไอ วาย ซึ่งแน่นอนว่า ดี ไอ วาย กับอ่า Indi Hartwell แล้วก็ทางด้านของ Candice LeRae นะ The Way ไปรวมๆกันไปอยู่ฝั่ง smackdown ไป เออ นะ ตามนั้น ศึก Raw ก็มี Bronson Reed อยู่ต่อ นะ ก็มีในเรื่องกับแชมป์ Intercontinental และขณะที่ smackdown มีเซอร์ไพรส์ปิดท้ายก็คือ Blair Davenport นักมวยปล้ำหญิงจาก nxt คนหนึ่งเช่นกัน นะ ซึ่งเธอเองก็เคยผ่านสังเวียนมาก่อนหน้านะหลายๆค่ายอะไรแบบนี้ทั้งทั้งในยุโรปญี่ปุ่นหรืออะไรต่างๆ นานา nxt ยู เค nxt และล่าสุดกับ smackdown นะครับ เธอก็พูดประมาณว่าเนี่ย โอ้โห แบบว่าเพราะว่า reaction เธอจะแบบเหมือนเธอแบบงงๆ เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะจะได้ไปนะ Blair Davenport บอกว่าฉันก็แบบว่า เออเขาเขาพูดชื่อฉันใช่ไหม เพราะก่อนหน้าพวกเขาเลือกใครบ้างล่ะ เมโล คาเมโลเฮสเนาะ ilja dragunov แล้วก็ไลล่าวาลคิเรีย แล้วฉันเองไปอยู่ใน list นั้นทำให้ฉันรู้ว่าพวกเขามองฉันแบบไหนบ้าง แล้วก็ประกาศเลยว่าฉันเคย dominate nxt มาก่อน นะ แล้วอยากให้ทุกคนได้เจอตัวตนของฉัน Perfect Weapon ใน smackdown ต่อไปจากนี้ อันนี้ก็รอติดตามสำหรับ Blair Davenport ได้นะครับ ขณะที่เนื้อเรื่องคู่เอกเนาะโอ้วันนี้ <laughs> วันนี้เล่าค่อนข้างเยอะ เออนะ เนื้อเรื่องคู่เอกง่ายๆ แมตช์ tag team หกคน ฝั่งฝ่ายธรรมะอ่ะเป็นเจอูโซ อันดราเด แล้วก็ริโคเช่ นะ เจอกับ Judgment Day นะ Damian Priest Finn Balor เจ ดี แมคโดนาซึ่ง เจ ดี แม่งก็คือหัวหัวบวม เพราะโดนอ่าหมัด หมัดของโลแกนพอลที่ใส่ ที่ใส่อ่าอะไรล่ะ แหวน Super Bowl อ่ะอ่าของของแพทริกมาโฮมอ่ะ ชกเข้าเต็มหน้าหัวปูด หัวมูหัวโน เออ แล้วก็เกิดมึนๆมั่วๆนะ แน่นอนว่า Judgment Day แม่งมั่วอีกแล้วนะ ไอ้ฝั่ง Priest แต่กำลังจะ chokeslam ใส่เจอูโซสรุปไอ้ เจ ดี แมคโดนาแม่งไปผลัก เจอูโซตกไป อ้าวแทนที่จะได้ใส่ chokeslam ไม่ได้ใส่ แล้วก็เกิดการทะเลาะกัน ทีเนี้ยโมเมนตัมพลิก โมเมนตัมพลิก เจอูโซเล่นงานหมดเลยร่วงเวทีนู่นนี่นั่น เหลือพี่ฟิน ฟินแบลเลอร์โดน spear แล้วก็ตามด้วยอูโซ splash จับกดนับสามพาทีมชนะไปได้ ก่อนที่จะปิดรายการด้วยภาพนี้ที่โอเคแหละ <laughs> เดมอนพรีสเป็นแชมป์โลกตอนนี้ แต่หน้าก็จะเจือนๆหน่อยเพราะอะไร เพราะว่ามึงแพ้ เออ แพ้มา ขณะที่เจอูโซนะ main event เจอูโซเรียกความมั่นใจก่อนแมตช์ชิงแชมป์โลกในศึก Backlash ช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนที่จะถึงการเก็บตก อ่า เก็บตกของ draft นะฮะ ก็จะมีหลายๆคนเนาะ ก็ smackdown อ่า ไล่ไปฝั่ง smackdown ก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะมี Giovanni Vinci นะครับ ที่ก็เหมือนที่บอกว่า อ่า แยกจากฝั่งของ Imperium มาแล้ว โดนไล่ออกง่ายๆ เออ สงสัยจะต้องไปเป็นตัวเดอเดอดาดานะ ดูท่าแล้วนะ คือมีฝีมือแหละ แต่แบบไม่มี charisma เออ ไม่มี charisma เป็นศูนย์เลยอะเจ้าวินชี่นะ เออ เดี๋ยวรอดูว่าไป smackdown จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร ตามด้วย Apollo Crews นะครับ ก็เป็น smackdown ต่อนะ ว่ากันไป แล้วก็จะมี Tegan Nox นะครับ ก็ไปอยู่ smackdown เช่นเดียวกันนะ ฝั่ง Raw เนี่ยจะเยอะกว่าหน่อยนะ ก็จะมี The Creed Brothers แล้วก็ Ivy Nile นะ ยังคงอยู่ฝั่ง Raw ต่อไป แต่เดี๋ยวรอเรื่องราวของอ่า Creed Brothers ต่อว่าจะมีการเข้าร่วมกับ Chad Gable บนหน้าจอตอนไหน เพราะว่าสถานการณ์ภายในกลุ่ม Alpha Academy มันก็ชัดเจนว่าไอ้ฝั่ง Gable เนี่ยเริ่มเอาความโกรธแค้นความหงุดหงิดนะไปลงกับเด็กๆอยู่บ่อยครั้งนะแม็กซีนดูปรีจะบอกเด็กๆก็ไม่เชิงก็คือแบบมันก็ไม่เด็กอะแต่แบบว่า Chad Gable เป็นอาจารย์ถูกไหมเออประมาณนั้น เดี๋ยวดูว่า Creed Brothers เนี่ยจะยังไงต่อบนหน้าจอเดี๋ยวรอติดตาม แล้วก็ตามด้วย Kayden Carter แล้วก็ Katana Chance นะครับก็จะอยู่ฝั่ง Raw เช่นกันเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ Odyssey Jones นะฮะจริงๆอ่ะอยู่ Raw ตั้งแต่ปีที่แล้วและแต่ถามว่าเคยโผล่หน้าจอไหมไม่เห็นเลยนะฮะแต่ว่าจะปล้ำพวกพวก live event house show ตลอดนะคือมันสรุปมันไม่พร้อมหรือยังไงไม่รู้แหละแต่แบบคือขึ้นมาเป็นปีแล้วก็ยังไม่เห็นหน้าคือถึง draft ก็ได้ draft อีกรอบนึงก็ยังอยู่ Raw ต่อนะแต่ก็ยังไม่เห็นอะไร <laughs> นะประมาณนั้นแล้วก็จะมีอนาตาเลียนะครับก็อยู่ฝั่ง Raw เช่นกันนะแล้วจะมีใครอีกล่ะอ๋อมีอามีนิวแคชรีพับลิกนะครับพีทดันแล้วก็ไทเลอร์เบสจะย้ายจาก smackdown มาอยู่ Raw นะครับเออก็เป็น tag team ที่น่าสนใจเก่งอยู่แล้วสองคนนี้นะครับจาก เอ็น เอ็กซ์ อดีต nxt ยู เค ใช่ไหมก่อนหน้านี้อยู่ smackdown แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ Raw ขณะที่ draft สุดท้าย นะจาก nxt โอ้โหบอกเลยว่าก็น่าสนใจก็คือไดแจ็คนั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยว่าอย่างเท่นะรอติดตามกันแล้วกันก็เป็นอีกนักมวยปล้ำอีกคนหนึ่งที่มีฝีมือนะแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยเคยขึ้นมาแล้วแต่ก็ไม่ได้โดนผลักดันคือถ้าจำไม่ได้คือทีบาร์นั่นเอง นะทีบาร์ในอดีต Retribution นะครับเออคือฝีมือมีอยู่แล้วคือผมมาตามตั้งแต่สมัยอยู่อินดี้นะเป็นนักมวยอินดี้เนาะเคยมีแมตช์ดังๆหน่อยก็คือเจอกับคิดลีในค่าย พี ดับเบิลยู จี หลายปีก่อนนะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เซ็นสัญญามาเข้าสมาคมคือเป็นนักมวยปล้ำตัวใหญ่แต่ร่างกายโคตรดี แต่แล้วตอนเนี้ยชั่วโมงเนี้ยตอน nxt ช่วงปีเนี้ยก็โชว์ฟอร์มโคตรท็อป สุดท้ายนะ Triple H เห็นคงเห็นแหละเออมันเห็นอยู่แล้วแหละมันเห็นชัดแหละว่าของดีก็เลยดึงขึ้นมาค่ายหลักซะเลยก็เดี๋ยวรอติดตามว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะเพื่อนๆนะคิดเห็นอย่างไรกับการ draft ตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ